ห้องสุดท้ายนะครับ ดอกสุดท้าย ห้องดอกที่10โอเค ฝั่งนั้นบอกกันเต็มเลย อุ้ย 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 เอโยสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเปิดกุญแจโมเตลห้องหลักโมเตลนะทุกคน แต่ว่าผมเปิดก่อนหน้านั้นไปแล้ว3ดอก ก็ได้ของแดงมาชิ้นหนึ่งนะครับ จะเป็นสร้อยคอนี้เลยนะ ที่ผมไม่ได้เอามาลงต่อเพราะว่าไฟล์มันเสียนะครับแต่ผมจะพาทุกคนเข้าไปเปิดกันดูนะครับว่าท้ายซีซั่นเนี่ยมันจะมีของแดงหรืออะไรดีๆหรือเปล่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ผมพาไปลงในไร่ 80K กันเลยนะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ รอบนี้เราก็เกิดอยู่ตรงพื้นที่เพาะปลูกนะครับ ค่อนข้างที่จะไกลเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าน่าจะมีตู่น่าเป็นตี้นะครับผม เราเกิดห่างมากเลย วันนี้ค่อนข้างที่จะแย่นะครับ ซึ่งว่ามันมี2วิธีคือต้องวัดขวาหรืออ้อมซ้าย ผมว่าผมอ้อมซ้ายออกไปดีกว่า ไปเล่นทางหินเทพดู ถ้ามีตัวผมก็ชิบหายแค่นั้นเลย <laughs> เช็คที่ดีก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีคนมาแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้เป็นบอทนะครับ ให้ผมเปิดเลยแล้วกัน มีจานข้าวหมาวางอยู่หนึ่ง ตรงนั้นไม่วางไหม ไม่มี โอเค เดี๋ยวเปิดเซฟอะไรดีกว่า ผมเข้าเซฟก่อนนะ จานข้าวหมานี่แพงอยู่ โอ้โห เกลือเน้นๆแล้วครับ เราได้ของมาชิ้นหนึ่งเนาะที่ผมเกริ่นเพื่อต้นคลิปไป ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลย 201เปิดไปแล้วครับ เอาละ แย่ทุกคนอาจจะมีคนอยู่แถวเรานะครับ เขาน่าจะดัก ผมที่จะขึ้น เอา โอเคครับ มาเจอกันเกมต่อไปนะ โอ้ย เราเกิดไกลมาก คือเกิดมีแต่ไกลๆนะครับเกม เฮ้ยผมว่าเราไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะ เพราะไอ้พวกนี้มันน่าจะตามล่าผมแน่ ผมจะปล่อยเขาเอาเซฟบ้านพักไปแล้วกัน เดี๋ยววิ่งเข้าโมเลยดีกว่า ข้างหน้ามีเสียงปืนนะครับ เหมือนเขาจะเปิดเซฟอยู่นะ บอดไล่แบบนี้ โอเค ตายหนึ่ง เฮ้ย คงไม่อยู่เลยวะ เฮ้ย ขอบคุณครับผม บอดป่าสมุนไพร 6ช่องแบบนี้ โหย คือว่าจะไป อุ้ย อะไรวะน่ะ ฮะ เขาออกมาจากก่อ5นะทุกคน ปืนไม่เอามาเลยเหรอ เดี๋ยวเปิดกุญแจดอกที่5ต่อเลยนะครับ เฮ้ย คือไม่มีพัดลมระบายความร้อนในเครื่องแบบร้อนมากเลย มีลุ้นนะเนี่ย มีลุ้นนะเนี่ย ป้าบ ป้าบโอจิบี้ อ้าว ยังไม่เปิดด้วยครับเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนละกันเนาะเปิดได้ของอีกชิ้นหนึ่ง สี่ช่องสองอันแบบนี้ปึ๊บ โห เล่นกับใจเกินเกม
ทุกคนเนี่ยเห็นอะไรที่อยู่ตรงนั้นไหมครับใช่แล้วครับมันคือ
ตัวนี้มีศพฟรีด้วยนะครับ
แม่มีศพแต่ไม่มีเจ้าของวันนี้ก็บอกเลยว่าเสร็จโจรนะครับ แซ่บแซ่บ
ดูใครฆ่าเนี่ย AR57 อิ่มเนี่ย ถ้าเกิดเจ้าของศพไม่อยู่นี่ผมอิ่มมากนะเนี่ย กระเป๋าใหญ่ด้วยโอ้โหแล้วเนี่ยของ
มีหัวแตกนะครับ ผมแวะดูก่อนนะเผื่อ มีศพฟรี เฮ้ย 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 ศพเยอะแยะเลยทุกคน หรือว่าเขาเก็บไปหมดแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน ตอนนี้มีของที่เก็บไปแล้ว คือผมว่าตี้ไนท์ว่ะทุกคนผมว่าตี้ไนท์ว่ะ เขาเก็บหมดแล้วนะเนี่ยเขาทิ้งอะไรหมดเลย61
ตัวอะไร AEK ก็เป็นตัว10ตัว3
PBR ครับตอนนี้น่าจะโดนเงียบไปเรียบร้อยแล้วจะโผล่หายวันนี้57ผมว่าตี้ไหนนี่เลยว่ะ ดีแล้วครับที่ผมไม่ไปเจอเขา AR 57กี่ศพวะเนี่ย โดน M67 ได้เป็นปืนพกนะ
หลังจากที่เราเก็บของเหลืองจากสุลต่านเนี่ยเราก็ออกไปถอนกำลังกันเลยดีกว่าครับ
โอเค มันจะได้ออก โอเค 699,000นะครับ
เกมนี้เนี่ยเกิดไกลหน่อยนะครับ ผมเลยตัดสินใจจะแวะฟาร์มที่บ้านพักก่อนเผื่อจะมีอะไรดีๆกับเขาบ้าง
ไม่มีนะครับ เราก็เข้าไปก็ได้เนาะ เดี๋ยวฟาร์มสักนิดหนึ่งก่อน มีเสียงคลื่นนะครับฝั่งนั้น สองช่องนะ อุ้ย ทีวันมด
แม่ยังดีนะครับที่ผมวิ่งมาเช็คก่อน
<laughs>
ไม่งั้นคงหวงแต่คอนเทนต์สุดท้ายก็ไม่ได้ทีวันมอจากบ้านพัก
วันนี้ผมไม่ต้องเปิดห้องโมเตลก็ได้นะเนี่ย อิ่มแหละ
ในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงโมเตลนะครับ แต่ว่าเหมือนโมเตลหลังนี้เนี่ยจะมีเจ้าของนะ
นิ่งเลยนะ น่าจะคนนะฝั่งนั้นนะ เอาตายหนึ่งครับมีตัวหนึ่ง ตอนนี้มีสองตี้ก็คือด้านล่างผมแล้วก็ข้างนอกอีกตัวหนึ่ง ผมต้องการตัวล่างก่อน ตายหนึ่งโอเคเหลือตัวข้างนอกตัวเดียวละ AK12 นะครับแต่งยาแล้วผมคนหนึ่งนะไม่จะระเบิดมาเลย อันนี้ดีนะครับ กินยาเลยว่ะ โอเคผมสลับอีกเลยนะ
หลังจากฟาร์มศพข้างล่างเสร็จแล้วผมกล่าวว่าจะวิ่งไปยิงตัวข้างนอกนะครับแต่สิ่งที่ผมเจอนั่นก็คือ
แน่นอนน่าจะเป็นฝั่งหมดเลย เฮ้ยแบตเตอรี่ ปิดเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ใช่แล้วครับ หนูท่อ MP5 นะครับ ผมไม่รู้จะเรียกว่าหนูท่อหรืองูท่อดี
โอ้โห มาจากไหนเนี่ย
เขานอนอยู่กับพื้นแบบนั้นนะเลื้อยๆชิบฉาบเลย
ไอ้หนูท่อ โอ้โหห้องหลักเปิดไปแล้วนะครับ โอเคห้องนี้เราคงไม่ได้ให้ดูนะ อย่างน้อยเราก็ได้ของมาจาก บ้านพัก แล้วผมเคลียร์เลยดีกว่า หนึ่งห้องไม่ใส่แล้วในหมดเลย นี่ อันนี้คือมีกระเป๋าใหญ่ใส่ เฮ้ย ไม่ทัน กี่ตัววะน่ะ โอ้เยอะมากเลยครับทุกคน ข้างล่างก็มีหนึ่งตัว คนละตี้นะ อุ้ยเยอะไปละเยอะไปละผมว่ามันเยอะไปละ
คนเยอะแบบนี้เนี่ยผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับได้แต่นั่งรอความตายอยู่ตรงห้องนี้นะ
มาแล้วครับข้างหน้าเรา โอ้โห เปิดเซฟตรงนี้ดูก่อนนะ
เปิดมาในเกมนี้ผมมากับ AR57 และเซต5 คู่ใจ
เผื่อว่าจะได้ ของแดงอีกชิ้น
หวังว่าเจอใครผมจะยิงตายให้หมดเลย
โมเตลอะสโมก โอเคครับผมว่าน่าจะมีคนเก็บเสียฟรีอยู่นะ เดี๋ยวเราจะรอเขาวิ่งมา ไม่ตาย ไม่ตาย โอเคผมว่าผมยิงยับเลยดีกว่า ไหนก็เปิดเขาแล้ว อ้าว โอเค ดาวนะครับเมื่อกี้ ขออนุญาตหิวของนะครับ โอ้หนูท่อมีไฟ เขาใหญ่เลยด้วยที่ห้องแดงว่าเราเนี่ย โอ้ยจิบี้ ของแดงจริง โอเค ปูนบัตเตอร์ตั้ง สี่ช่องแบบนี้ป้าบโอ้เชือกที่ไม่ใช่ดวงตัวเองและไม่ใช่ของแดงที่ดีอะไรเลย เฮ้ย มีสี่ช่องอยู่หนึ่งครับปั๊บโอ้แล็ปท็อป เออ รอบนี้เกิดดีมากเลยนะครับเกิดตรงใกล้ๆคอกม้าเนาะเราสามารถวิ่งไปได้เร็วมากเลย พอๆกับตรงฝั่งริมน้ำแล้วก็หลังโมเตลนะครับสุสานเร็วเท่ากันเลย ถ้าเกิดว่ามีอะไรแจ้งเตือนกลางจอก็ขออภัยนะครับพอดีว่า ผมมา แชร์จอไปกับแอปแชร์จออีกแอปหนึ่งในคอมนะครับ ไม่ได้ อัดคลิปเอาต่างหากเนาะ ผมคิดว่าผมน่าจะวาไวที่สุดแล้วนะ โอเค เราเปิดเลยนะครับ ไม่ต้องดูเชิงอะไรมาก ฝั่งคอกม้าเหมือนกันจะมาอู้ปูบัตเตอร์ตั้งอยู่ สี่ช่องไม่ใช่สี่หกช่องหรอ ป้าบยูโทเปียอุ้ย โอเคครับทุกคน ผมไม่อยู่นะผมไม่มีเซฟ6ผมไม่อยู่นะจริงๆผมไม่อยู่ ผมขอเปิดอันนี้ก่อน ผมว่าเราเอาไปออกกันดีกว่าผมไม่มีที่6แต่ถ้าออกไวแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะไม่รอดสูงนะครับทุกคน ก็ทำใจไว้นิดหนึ่งเนอะ สำหรับคนที่อยากออกไว แต่ผมต้องออกว่ะ โอเคครับฝั่งคอกม้าเหมือนจะเข้าโมงมาแล้วนะ ถ้าเกิดผมวิ่งยาวไปเขาอาจจะไม่ได้ยินขึ้น ผมไปดีกว่า ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้ว เฮ้ย อุ้ย อย่านะครับ อย่านะอย่า โอเค บอกเลย แน่จริงก็ตามเข้ามาสิครับ ไอ้พวกบอส ผมว่ามันมาจริงวะ <laughs> ชิบหาย ผมขอโทษ ถังน้ำมัน ป้าบถังน้ำมัน2 อัน What the hell ผมเข้ามาเอาแล้วกันหนักตูด รอเคลียร์บอสก่อน สองช่องซีรีโอเคไปดีกว่าวะ โอ้โหแล้ววิ่งมาเจอแบบต่อ โอเคเกมนี้เรามากับ M110 นะครับแถม ไม่ จุดเกิดโคตรดีอ่ะแต่ปืน <laughs> โดนประชดว่ะ ไม่น่ามีเปิดเลยแล้วกัน ไอ้บอทคุม ห้องเซฟนี่มันโคตรโหดเลย ผมเคยเดินยิงตายหลายรอบแล้วไอ้ตัวเนี้ย อุ้ย ของแดงโอ้ my god กำไรครับทุกคนกำไรแบบกำไรเลย ของแดง 3-4 ชิ้นแล้วปะ4 ชิ้นแล้ว 4 หรือ 3อะ ประตูปิดเอง ผมว่าที่ไหนวะ อ้าว ตายเลย รอดโอ้ย โอ้ยโอ้ย ปืนหนูท่อตัวด้วย โอ้โหย เอ้ากินน้ำทำไมเนี่ย ก็ดี MPX นะทุกคน เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันนะครับเกมนี้ โอเค แม่ เปิดปิดประตูเล่นใหญ่เชียว ผมเคยได้หมวกอวกาศด้วยรอบหนึ่ง
หลังจากที่เคลียร์ของเสร็จแล้วเนี่ย เรามาเปิดเซฟบ้านพักกันเลยดีกว่าครับ
โอเคเราเปิดเซฟดูเลยดีกว่าครับ เฮ้ยแบบนี้มันป้าบอุ้ย ขอแค่เปิดเซฟพอละ ห้องสุดท้ายนะครับดอกสุดท้ายห้องดอกที่10โอเค ฝั่งนั้นบอกกันเต็มเลย อุ้ย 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 อะไรวะน่า ขอแคปไว้ก่อน เอากดผิดไปกดดับจอย เอ้ยอย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก ซีรีส์ โอ้แม่งเอ้ยผมแม่งลกจัดอะ โอ้โหโอ้เอา นั่นแหละครับคุณผู้ชม ผมโลกเกินจนมันหลุดเกมเนี่ยกดออกเข้าออกเข้าออกเกิน โอ้โห จากที่ได้ของแดง2ชิ้นกลับกลายหรือไปเป็นชิ้นเดียว โอ้โห เสียดายจัด สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปใหม่นะครับอาจจะเป็นซีซั่นหน้าไม่ก็ เป็นคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าอยากทำคอนเทนต์อะไรเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย